สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเลยนะครับ วันนี้จัดมานะครับ ตัวนี้เป็นกระบะที่บอกเลยว่าลูกค้า turn แล้วกัน ลูกค้ามาขายนะกระบะสี่ประตูนาวาร่านะครับ ถ้าย้อนไปประมาณ แปด ปี เก้า ปีก่อนจะเห็นเลยว่าตัวนี้นะครับใช้กันเยอะนะครับ สมัยเขานะครับ ประมาณปี สองพันสิบ สิบเอ็ด เนาะก็ออกเป็นออกเกือบล้านนะครับสี่ประตูตัวนี้นะครับนาวาร่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเครื่อง common rail วี Turbo หก speed นะครับ เกียร์ manual นะครับสี่ประตูสีเทาดำนะครับ ราคาไม่ถึง สองแสน บาทนะครับ ไม่ถึง สองแสน นะครับสสภาพเดิมรถเนี่ยมาจากนนทบุรีนะครับบางบัวทองรถบ้านนะครับ ราคานะครับอยู่ที่ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ราคานี้เงินสดเลยนะครับ ขายเงินสดนะ ใครสนใจนะครับ เงินสดโทรมาได้นะครับ ราคาบอกเลยว่าไม่ได้แรงอะไรนะครับ ก็ไม่ถึง สองแสน นะครับ เงินสดไม่มีวงมีแวดอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ดิบๆแบบนี้ ใครสนใจทักหาถามไปได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ รถเดิมสภาพเดิมนะครับกำลังเก็บรายละเอียดให้นะครับ ตัวนี้นะครับ สีเดิมสีเทาดำนะครับ ไฟหน้า multi-reflector นะครับ ไฟหน้า multi-reflector กระจังหน้าโครเมียมสวยงามสภาพเดิมนะครับ แล้วก็กำลังเปลี่ยนทะเบียนนะครับกำลังเปลี่ยนทะเบียนให้นะครับ กระจกเป็นโครเมียมนะครับ กระจกเป็นโครเมียมนะครับ สภาพสวยเดิม body เดิมเงางามนะครับ แล้วก็รถเนี่ยเดี๋ยวมีร้านสปาขัดสีให้นะครับ กระจกเป็นโครเมียมเนาะสวยๆเดิมไฟเลี้ยวในตัวมีพร้อมนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ รถสภาพเดิมกระจกกระจกเดิมกระสาดมีมาครบนะครับ รถอยู่ระหว่างเก็บรายละเอียดนะครับ ไม่ต้องห่วงเนาะรถเดิมๆนะครับเป๊กที่ซื้อเข้ามาเนี่ยรถเดิมอยู่แล้วนะครับ รถเดิมอยู่แล้วนะครับ ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตัดต่อตัวรถแน่นอนเนาะรถเดิมๆนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวแกะออกนะครับตะเข็บเนี้ยเดี๋ยวแกะออกนะครับ แกะออกแน่นอนนะครับ ท้ายเดิมนะครับ ท้ายเดิมกันชนท้ายก็เดิมนะสภาพเดิมๆนะครับแม็กไลเนอร์นะครับ ก็มีมาครบๆนะครับ ตัวเนี้ยนะครับบอกก่อนเลยนะเพราะตัวรุ่นเก่าๆเนี่ยแบบเนี้ยนะครับฝาท้ายจะหนักหน่อยนะครับ จะเป็นเหล็กแต่ว่าเหล็กเหล็กเรียกว่าทางดุ้นเลยนะครับ นี่เดิมๆแบบนี้นะครับตะเข็บรอยต่อโครงสร้าง body เดิมสวยตะเข็บซ้ายขวาเดิมนะครับนี่เดิมๆ body รถเนี่ยเรียกว่าคัดมาให้แล้วนะครับ ดูเลยเห็นไหมซียังเดิมแท้นะครับ นี่เอาเอาไว้ดูว่าเฮ้ยรถมันเดิมหรือเปล่า มันโดนชนไหมอะไรเนี่ยครับดูได้เลยหัวน็อตเดิมเดิมแบบนี้นะครับ ราคานะครับบอกเลยว่า หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ เงินสดเนี่ยได้เลยนะครับ ขายเงินสดและเงินผ่อนนะแต่เงินผ่อนก็อยู่ประมาณแสนละสองพันก็ประมาณสองผ่อนประมาณสี่พันกว่าบาท ประมาณสี่พันกว่านะครับสามสี่พันผ่อนประมาณนี้นะครับ รถสภาพก็แลกรับเพิ่งเข้ามานะครับนี่ กริบกริบนะครับ ฟิล์มเนี่ยอย่าเปลี่ยนให้ใหม่อย่าเปลี่ยนฟิล์มให้ใหม่นะครับ ไฟเบรกที่สามตรงกลางนะครับ ด้านท้ายนะครับ เบาะก็สภาพนี้เป็นเบาะผ้านะ ได้เป็นเบาะผ้านะครับ อ่าแล้วก็พวกโครงสร้างต่างๆ สภาพเดิมซีลประตูนะครับ นี่เดิมแท้สวยเดิมเงางามนะครับ สวยเดิมเงางามนะครับ รถสภาพเดิมสวยนะครับ ด้านในนะครับเบาะผ้ากุญแจนะครับ เป็นแบบไขนะกุญแจแบบไขแบบนี้นะครับ กุญแจไขนะครับ แล้วก็กระจกเนี่ยเป็นปรับไฟฟ้าพับไฟฟ้านะนี่ครับ ปรับไฟฟ้านะครับ ปรับไฟฟ้าพับมือนะครับแอร์เย็นปกตินะครับแอร์เย็นปกติเกียร์ manual นะครับ เกียร์ manual หก speed เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับ เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม มีให้นะครับ เบาะผ้าสภาพเดิมนะครับ เสา บี สภาพเดิมเห็นไหมนี่เดิมๆแบบนี้นะครับ เสา บี สภาพเดิมนะครับ เดี๋ยวเราเก็บไว้ต่อแกะให้ดูนี่ชัดๆเลยเห็นไหมครับ โครงสร้างเป็นอาร์คชัดคมทุกเม็ดทุกจุดนะครับ นี่เดิมๆนะอ่ะคันนี้ใครสนใจโทรหาเป้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ ไมล์เดิมไมล์แท้แน่นอนนะครับ เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ อ่าเกียร์ว่างแล้วนะครับ อ่า เลขไมล์นะครับ อยู่ที่ประมาณนะครับ ต้องต้องปิดประตูก่อนนะสองแสนกิโลนะครับสองแสนหกหมื่นนะครับ นี่สองแสนหกหมื่นสองแสนหกหมื่นนะครับ ไมล์เดิมไมล์แท้นะครับแอร์เย็นฉ่ำปกตินะครับแอร์เย็นปกติเลยนะครับ นี่ปุ่ม เอ ซี อะไรเงี้ยมาใช้งานได้ปกติทุกอย่างนะครับ รถเดิมพร้อมใช้นะครับ แล้วก็เอกสารมีให้ครบนะครับ นี่กล่องคอนโซลมีให้ครบแบบนี้ภาษีพรบเป้ต่อให้นะครับเป้ต่อให้นะดูสภาพแล้วเรียบร้อยนะครับอีกเล่มสำเนามีครบนะครับอ่ะภาษีพรบต่อให้นะครับ ห้องโครงเครื่องเป็นยังไง เดี๋ยวไปดูกันนะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูกันนะครับแอร์เย็นปกติเลยนะครับรถใช้งานได้ปกตินะครับใครหาอยู่เนาะเข้าไรก็สวนสบายนะครับ ใช้งานเนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องในเรื่องของที่จะเสียลงทุนได้มากนะครับ ราคาแค่หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพันบาทนะครับ ตัวเครื่องนะครับ เป็นตัวเครื่อง common rail หก speed นะ รถเดิมๆครับ body สวยงามนะครับ ก็คันนี้ราคาเบาสุดแล้วนะครับคานหน้าโครงสร้างดูได้เลยครับ นี่เดิมนะครับ ไม่มีชนเลยนะ สังเกตเลยเนี่ยไม่มีชนนะครับ body part เดิมสวยโรงงานนะครับ สภาพเดิมสวยครับ หัวหัวน็อตเดิมแก้มนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้นะครับ ตัวเนี้ยรถเดิมๆแล้วก็แบตเตอรี่เดี๋ยวจัดการให้เป็นให้ของเหลวเปลี่ยนให้นะครับจัดการให้หมดนะครับ ก็รถเนี่ยจริงๆก็คือถ้าปกติยังขายตามขายตามสภาพนะ แต่ราคานี้เดี๋ยวจัดการให้นะครับ ดูแลให้นะครับ อะไรที่เก็บได้เก็บนะครับ หัวนงหัวน็อตเป็นอาร์คเดิมนะครับ สภาพเดิมสวยนะครับ สภาพเดิมสวยแบบนี้เลยนะครับใครสนใจโทรบอกไปได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ กระบะพร้อมใช้นะครับ เดี๋ยวอยู่ในระหว่างเรียกว่าร้านสปาเก็บรายละเอียดนะครับ อยู่ที่ไหนก็ซื้อได้นะครับ ต่างจังหวัดก็ซื้อได้เหมือนกันนะครับ ขายเงินสดนะครับ เงินผ่อนได้ไหมได้ครับแต่ดอกเบี้ยจะแพงหน่อยนะครับ ถ้ารับได้นะ ก็ผ่อน สี่พัน กว่าบาท ประมาณ สี่พัน นะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็เรียกว่าใครสนใจซื้อเงินสดโทรมาเลยนะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด นะครับ กระบะสวยพร้อมใช้นะครับ ติดต่อหาไปได้เลย วันนี้ก็ฝากไว้ด้วย ลูกค้าคนไหนสนใจกระบะสี่ประตูคันนี้นะครับ นาวาร่าเนาะ เรียกว่าเป็นรุ่นพี่ของเขาเรียกรุ่นพี่ของนิสสันบิ๊กเอ็มนะครับ ในรุ่นน้องนะครับ โทรมาได้นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด เก้า สี่ แปด สี่ แปด ครับ สี่ประตูเกียร์แมนนวลหกสปีดสภาพเดิมๆนะครับ แม็กเดิมโรงงานแม็กแท้นะครับ นี่เดิมแบบนี้นะครับ สวยพร้อมใช้นะครับ ยางปียี่สิบสามด้วยนะครับ คุ้มค่ามาก คันนี้เรียกว่ารถสวยพร้อมใช้ หนึ่งแสนแปดหมื่นเก้าพัน นะครับ ขายเงินสดนะ ผ่อนได้ไหมผ่อนได้ ดอกเบี้ยก็ตามตามปีเนาะ จัดไฟแนนซ์ได้ซื้อสดได้ครับ สนใจโทรมาได้เลยครับ